สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Meet i2 Channel นะคะ ในวันนี้เนี่ยทางช่องของเราก็มีคลิปดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนไปรับชมอย่าลืมนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆในช่องของเรานะคะ และที่สำคัญถ้าหากคุณชอบคลิปอย่าลืมแชร์ออกไปค่ะ แชร์ กดไลค์และคอมเมนต์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของเราค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะทางช่องของเราเนี่ยก็มีคลิปที่เกี่ยวกับธาตุมาฝากค่ะ คุณรู้หรือไม่คะว่าคุณเนี่ยธาตุอะไร แล้วคนที่เกิดในธาตุต่างๆเนี่ยเขามีลักษณะหรือมีนิสัยอย่างไร มีความคิดความอ่านหรือแม้แต่กระทั่งการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเป็นอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคนที่อยู่ในธาตุต่างๆกันค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะสำหรับคนที่อยู่ในธาตุไฟนะคะ ได้แก่คนที่เกิดในเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ และมีนาคมค่ะสำหรับคนที่อยู่ในธาตุไฟนะคะ ลักษณะโดยทั่วไปของเขาเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนคนที่มีไฟในตัวค่ะ เป็นคนใจร้อนนะคะ และเป็นคนที่มีเหตุผลค่อนข้างคล่องแคล่วว่องไวนะคะ เป็นคนไม่เห็นแก่ตัวค่ะ มีความใจดีมีเมตตานะคะ มีความโรแมนติก ชอบความสมบูรณ์แบบ เขามีความสามารถรอบด้านเลยนะคะ มีความกล้าหาญชอบการตัดสินใจค่ะ แล้วก็มั่นใจในตัวเองสูง มีความอบอุ่นนะคะ อีกทั้งคนที่อยู่ในธาตุไฟเนี่ยเขายังเป็นคนที่รู้เท่าทันเหตุการณ์ค่ะ เรียกง่ายๆว่าเป็นคนที่รู้ทันคนนะคะ แถมยังเป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ดีค่ะ แล้วก็ยังเป็นนักคิดที่มีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ มีความเป็นผู้นำชอบเข้าสังคมค่ะ มีความสามารถในการติดต่อประสานงานกับผู้อื่นได้ดีนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยคนที่อยู่ในธาตุไฟเนี่ยเขายังมีเสน่ห์ในการดึงดูดเพศตรงข้ามอีกด้วยค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเป็นอย่างดีนะคะ มีอารมณ์ขันค่ะ ใครที่เข้ามาอยู่ใกล้ๆพวกเขาเนี่ยก็จะรู้สึกอบอุ่นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขายังเป็นคนที่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งแปลกใหม่หรือความเปลี่ยนแปลงที่มีเข้ามาอยู่เสมอๆค่ะ แต่ว่าข้อเสียของคนที่เกิดในธาตุไฟเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะถ้าหากเขาเสียสมดุลขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็เขาจะกลายเป็นคนที่อ่อนไหวค่ะ ขาดความมั่นใจ เข้าใจยาก ความอดทนต่ำ มีความเครียด หงุดหงิดง่าย วู่วาม ขี้รำคาญนะคะ และในบางครั้งเนี่ยถ้าหากเขามีความมุ่งมั่นจนเกินพอดีเนี่ยก็จะทำให้เขาต้องเสียสุขภาพจนอาจจะล้มเจ็บได้อยู่บ่อยครั้งค่ะ บางครั้งเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเผด็จการนะคะ ที่ชอบจะคอยควบคุมคนอื่นค่ะ ให้เป็นไปอย่างที่ตนเองต้องการนะคะ ในบางครั้งก็มีอารมณ์ก้าวร้าวเล็กๆอย่างไม่มีเหตุผลค่ะ เขายังต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับเป็นที่ยกย่องของคนอื่นนะคะ ในบางครั้งความรู้สึกนี้เนี่ยมันก็มากจนเกินพอดีค่ะ นอกจากนี้เขายังมักนำตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆ จนบางครั้งตัวเขาเองเนี่ยแหละค่ะที่รู้สึกท้อแท้แล้วก็หมดกำลังใจเอาง่ายๆนะคะสำหรับปัญหาสุขภาพที่ควรระวังสำหรับคนธาตุไฟนะคะ ก็คือเครียดค่ะ ร้อนในหรือแผลเป็นในช่องปากพวกโรคผิวหนังนะคะ เพราะว่าผิวหนังเขาแพ้ง่าย แล้วก็โรคกระเพาะ แล้วก็ระวังในเรื่องของระบบเลือดการไหลเวียนต่างๆค่ะ บางทีเนี่ยก็เลือดกำเดาออกง่ายด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีความร้อนอยู่ในตัวค่อนข้างสูงค่ะ สำหรับคนที่อยู่ในธาตุลมนะคะ ได้แก่ท่านที่เกิดในเดือนเมษายน พฤษภาคม แล้วก็มิถุนายนค่ะ คนธาตุลมเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวนะคะ เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอค่ะ เหมือนลมเพลมพัดเนี่ยแหละค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ คนธาตุลมเนี่ยเขาเป็นคนฉลาดไหวพริบดีค่ะมีเสน่ห์งดงาม เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำนะคะ สุขุมเยือกเย็นค่ะ มีเสน่ห์ทางเพศ เข้าใจง่าย เรียนรู้เร็ว แต่บางครั้งเขาก็ลืมเร็วนะคะ เขาเป็นคนที่ปรับตัวง่ายค่ะ มีความคิดสร้างสรรค์ มีอารมณ์ศิลปินนะคะ เขามักจะใช้สติปัญญาและเหตุผลเป็นตัวตัดสินมากกว่าอารมณ์อยู่เสมอนะคะ สำหรับชาวธาตุลมเนี่ยเขาเป็นนักคิดนักวางแผนที่ดีค่ะนอกจากเป็นนักคิดนักวางแผนที่ดีแล้วนะคะ เขายังเป็นคนที่มีวาทศิลป์ มีคารมดีด้วยค่ะ จึงทำให้มีความสามารถในการติดต่อสื่อสาร สามารถทำความรู้จักกับผู้อื่นได้อย่างรวดเร็วค่ะ และยังเป็นคนที่มีอารมณ์ดีนะคะ สนุกสนานร่าเริงอยู่เสมอ แต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตค่ะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ เมื่อมีหลายปัญหาผ่านเข้ามาค่ะนอกจากนี้แล้วเนี่ยคนที่เกิดในธาตุลมนะคะ เขายังเป็นคนที่ตัดสินใจเก่งค่ะ แล้วก็ตัดสินใจเร็วทันต่อเหตุการณ์ด้วยนะคะ จึงสามารถเป็นที่ปรึกษาหรือให้คำแนะนำกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่ถ้าหากเมื่อใดก็ตามนะคะ ที่คนธาตุลมเกิดขาดสมดุลขึ้นมาแล้วก็เขาจะกลายเป็นคนที่เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ค่ะไม่ค่อยตรงต่อเวลา ขี้หึง โมโหง่าย ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ อารมณ์ไม่มั่นคงค่ะ แปรปรวน จนในบางครั้งเนี่ยเขามีความมุ่งมั่นในการที่จะประสบความสำเร็จมากจนเกินไปนะคะ ทำให้เขารู้สึกผิดหวังค่ะ อีกทั้งยังเป็นคนที่นิยมหาความรู้มากกว่าความรักนะคะ นอกจากนี้นะคะ สำหรับคนธาตุลมเนี่ยในบางครั้งเนี่ยการที่เขาเป็นคนเงียบๆหรือสุขุมเยือกเย็นมากจนเกินไปนะคะ จะทำให้เขากลายเป็นคนที่เฉื่อยชาเชื่องช้าค่ะ ขาดพลังในการดำเนินชีวิต และด้วยความที่เป็นคนค่อนข้างใช้ชีวิตคุ้มค่านะคะ จนในบางครั้งเนี่ยไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพเท่าที่ควรค่ะ ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ง่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยปัญหาสุขภาพที่ชาวธาตุลมควรระมัดระวังนะคะ ได้แก่โรคที่เกี่ยวกับ กระเพาะอาหาร ระบบย่อยอาหาร โรคข้อหรือโรคกระดูกค่ะ นอกจากนี้ควรระวังในเรื่องของอาการปวดหลัง อาการชัก หรือโรคที่เกี่ยวกับเส้นเอ็นกระดูกต่างๆนะคะสำหรับคนธาตุน้ำค่ะ คือท่านที่เกิดในเดือนกรกฎาคม สิงหาคม และกันยายนค่ะ ลักษณะของคนธาตุน้ำเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนที่นิ่งเยือกเย็นนะคะ ช่างพูด ช่างเจรจา มีความองอาจทรนงค่ะ เป็นคนที่มีความจำดีนะคะ รสนิยมเลิศหรู เป็นนักวางแผนมือฉกาจเลยนะคะ ใจกว้าง มีเหตุผล มีความยุติธรรม มีหัวศิลปะค่ะ มีความกระตือรือร้นเต็มเปี่ยมนะคะ สู้ชีวิตค่ะแต่ว่าอารมณ์ของเขาก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ เหมือนกับน้ำเนี่ยแหละค่ะ เพราะเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวง่ายค่ะ เพราะว่าน้ำเนี่ยเขาเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างไปตามสภาพแวดล้อมได้นะคะ จึงทำให้คนที่เกิดในท่านี้เนี่ยเขาสามารถปรับตัวเข้ากับผู้อื่นหรือสถานที่อื่นๆได้ง่ายค่ะ อีกทั้งเขายังเป็นคนที่มีความจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ ขี้สงสาร ขี้เห็นอกเห็นใจผู้อื่นค่ะ เขาเป็นคนที่รักบ้านรักครอบครัว ขยันขันแข็ง มีไหวพริบดี วางตัวดีนะคะ พูดจาดี มีความรับผิดชอบ และก็ไม่นิยมในเรื่องของความรุนแรงด้วยค่ะ แต่ถ้าหากเมื่อใดก็ตามนะคะ ที่ธาตุเขาขาดสมดุลนะคะ เขาจะมีลักษณะเฉื่อยชาค่ะ เกลียดค้าน บางครั้งตัดสินใจช้านะคะ ไม่ค่อยเด็ดขาด อารมณ์เสียง่ายแล้วก็ใจอ่อนค่ะ จนถึงขั้นในบางครั้งเนี่ยเขาก็เป็นคนเรื่อยๆแบบเลื่อนลอยนะคะ เข้าใจยากไปเลย อารมณ์เนี่ยมักจะขึ้นอยู่กับความรู้สึกของตนเองมากกว่าเหตุผลเสมอค่ะ อีกทั้งยังเป็นคนที่มักเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดอยู่เรื่อยนะคะ จนในบางครั้งเนี่ยก็เป็นคนที่เอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่ทำให้ดูก้าวร้าวเล็กๆค่ะ อีกทั้งในบางครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนธาตุน้ำควรระวังในเรื่องของโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคอ้วนค่ะแล้วก็การทำงานของต่อมต่างๆในร่างกายนะคะ การมีเสมหะมาก อาการปวดท้องเกี่ยวกับระบบน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร การขับถ่ายปัสสาวะนะคะ พวกน้ำในมดลูกต่างๆค่ะสำหรับคนธาตุดินค่ะ ได้แก่คนที่เกิดในเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคมค่ะ คนที่เกิดในธาตุดินเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ มีความทะเยอทะยาน เฉลียวฉลาด มีเป้าหมายในชีวิต จิตใจหนักแน่น มีความมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ กระตือรือร้น อดทนสูง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีเมตตาและรักสงบค่ะ ด้วยความที่เขามีนิสัยที่มั่นคงนะคะ มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีความรับผิดชอบ แล้วก็มีความมุ่งมั่นสูงเนี่ยทำให้เขาเป็นคนที่จะชอบพิสูจน์ความสามารถของตนเองให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของบุคคลอื่นเสมอค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ มีความละเอียดรอบคอบค่ะ รักความยุติธรรมอย่างยิ่งเลยนะคะ เขาเป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้ดีค่ะ แล้วก็ยากที่ใครจะได้เห็นอารมณ์โกรธของชาวธาตุดินได้นะคะ คนที่เกิดในธาตุดินเนี่ยมักจะเป็นนักปฏิบัติหรือนักลงมือทำมากกว่าที่จะเป็นนักคิดหรือนักวางแผนค่ะ จึงทำให้เขาเป็นคนที่มีความนิยมในสิ่งที่สามารถจับต้องได้มากกว่าสิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเขายังเป็นพวกวัตถุนิยมเล็กๆด้วยนะคะ คนธาตุดินเนี่ยมีความมั่นใจในตนเองสูงนะคะ แล้วก็มีความสามารถในการจัดการเรื่องต่างๆได้ดีอีกด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อใดที่คนธาตุดินเขาเสียสมดุลเนี่ยเขาจะเกิดความขัดแย้งในตัวเองค่ะ เป็นคนลังเล ขี้น้อยใจ ดื้อรั้น โกรธเกรี้ยว อารมณ์แรงนะคะ ในบางครั้งเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่จดจำเรื่องราวความเจ็บปวดต่างๆในอดีตนะคะ แล้วก็ยากที่จะลืมเลือนค่ะ หรือให้อภัยกับคนที่เคยทำร้ายตัวเองได้นะคะ และการเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานในหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่จนละเลยความต้องการของตนเองไปนะคะ ทำให้บางครั้งเนี่ยคนที่เกิดในธาตุดินเนี่ยเขาไม่มีเวลาในการใช้ชีวิตแบบที่เขาต้องการค่ะ อีกทั้งยังเป็นคนที่มีความลับเยอะค่ะ แล้วก็เก็บความรู้สึกเก่งนะคะ จนไม่สามารถแสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริงของตนเองได้ค่ะ จนในบางครั้งเนี่ยผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยก็รู้สึกว่าคนธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจยากจังเลยนะคะ แล้วก็เข้าถึงได้ยากค่ะ ในเรื่องของปัญหาสุขภาพของคนที่เกิดในธาตุดินเนี่ยมักจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับพวกความดันโลหิตสูง โรคอ้วน โรคเบาหวาน รวมไปถึงระบบขับถ่ายค่ะ ดังนั้นเนี่ยคุณควรที่จะให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจกับด้านนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับธาตุประจำเดือนเกิดค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ แต่ละคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในธาตุอะไร ถ้าตรงหรือไม่ตรงยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปบ้างนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ